อืมตัวนี้กุ้งไซส์ใหญ่เลยนะ จัดเต็มนะครับวันนี้ อืมนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยโลนึง
อันนี้แปดสิบบาทครับพี่
แปดสิบบาทโอ้โหเยอะมากครับ
อันนี้จะไม่ทัน
ครับ อันนี้
นี่ทะเล
ทะเลนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งนะฮะ หรือตลาดอินทราวาสนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านร้านต้มยำบัตรคิวกับ กุ้งอบวุ้นเส้นบัตรคิวนะฮะ นี่ครับ ที่สั่งต้มยำไว้เป็นบัตรคิวที่ยี่สิบสองนะฮะ คุณนัทกุ้งอบวุ้นเส้นนะ ให้ดูวัตถุดิบนะครับ เป็นกุ้งสดนะครับ เป็นหมูนะ ก็ปลาหอยนะครับ ยาวเลยนะครับ
สิบหกอยู่ไหมครับสิบหก
คิวยาวคิวสิบหกนะครับตอนนี้ ต้มยำก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยครับพี่
กุ้งอบวุ้นเส้นเท่าไหร่นะครับพี่
แปดสิบครับ
แปดสิบบาทนะฮะกุ้งอบวุ้นเส้นแปดสิบบาทนะครับ เคยมาถ่ายไปแล้วครั้งนึงแล้วนะฮะ ที่อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนี่ก็สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมครับว่าใส่ใส่อะไรใช่ไหม
เราสั่งได้
ครับปกติจะเป็นกุ้งสดนะครับ
พี่สิบห้า
เป็นกุ้ง
สิบห้าครับพี่ครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นคิวที่สิบห้านะครับ
สิบห้าครับพี่ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
สิบห้า ตอนนี้มีวันหยุดไหมครับพี่
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยขายทุกวันเลยนะฮะ
ครับ คุณพี่เบอร์อะไรนะครับ
สิบหกค่ะ หนึ่งหกค่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
หนึ่งหกนะครับเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
รวมไม่หอย
อ๋อกุ้งอบรวมเหรอครับ
ครับนี่อบรวมมิตรครับพี่
รวมไม่หอยนะฮะ
ไม่หอยไม่หอย เอาขวางหม้อร้อน
พี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ช่วงนี้ มีสี่โมง
สี่
ทำของเยอะ
โอ้ สี่โมงเย็นถึงกี่โมงครับ
ถึงห้าทุ่มครับ
ถึงห้าทุ่มเลยเหรอ
สี่ห้าทุ่มครับ
โอ้
พี่เปิดถึงดึกเลยเหรอ
เปิดถึงดึกเลยนะฮะ
ครับ
หนูไม่รู้
ห้าทุ่มเขามีตลาดอีกตลาดหนึ่งมา ก็เลยก็เลยได้ได้ขายต่ออีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ โอ้เปิดดึกเลยนะ มีอยู่ร้านเดียวมันก็ได้เปิดดึก
ขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วยนะคะ
ครับ ได้เลยใช่ครับ
โอ้ขอน้ำน้ำจิ้มเพิ่มได้เลยนะ
ด้วยนะคะ
เป็น
พี่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ค่ะน้ำจิ้มอร่อย
ถูกแล้วครับพี่
น้ำจิ้มอร่อยนะโอ้โห
ผม
สั่งน้ำจิ้มเพิ่มเลยนะ
พิเศษรวมพิเศษ
นี่ต้มยำนะครับต้มยำ หนึ่งร้อยบาทนี้จัดเต็มเลยนะ
จัด
ทั้งหอยทั้งกุ้งครับ
น้องเบอร์อะไรเอ่ย
เก้าตอนนี้
สิบเก้าหม้อนี้ครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นครับ
เรื่องเรื่องแก๊สจะหมดแก๊สมาส่งไม่ทัน
ครับแก๊สแก๊สก็จะหมดด้วยนะตอนนี้นะ
แก๊สมาส่งไม่ทัน
แก๊สมาส่งไม่ทันนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ อ่ะ กลับหลังมา พิเศษ
ยอดเลย วันนี้มีลูกมือมาช่วยด้วยนะครับวันนี้
ครับ
<laughs>
กับตันนะ
สั่ง
เอาอะไรครับสั่งอะไรครับ
มีบัตรคิวป่ะ
ซอสั่งอะไรซอ ซอสั่งอะไร ทะเลแม่ปลาหมึกทะเลไม่หมึก ชั่วโมงนี้ไม่มีเวลาปานีตเลยครับ
<laughs>
ไม่ทัน
ไม่ทันเลยนะ
ปานีตจะไม่ทัน
ครับ อันนี้
นี่ทะเล
ทะเลนะฮะกุ้งอบวุ้นเส้น
ไม่หมึก
รวมแล้วครับ
อ่ารวมฮะรวม
รวมรวมเนาะ ครับมีปลาด้วยนะฮะมีหมูนะครับ ร้านนี้ใช้ปลาเดอรี่นะฮะ
ครับ
ใส่กุ้งด้วยนะครับ กุ้งสองตัวนะฮะ
อันนี้กุ้งปลาพี่แต่
ครับกุ้งปลา
เขามาไซส์ใหญ่ฮะวันนี้
โอ้
มาสองวันติดแล้วฮะ
ครับ
แต่มาแล้วมันเอาคืนกลับไม่ได้ครับพี่
<laughs> โอ้นี่กุ้ง
มันตีกลับมันเสียเวลาเวลาใช่ไหมกว่าจะไปกว่าจะมา
ครับกุ้ง ตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ครับ วันนี้มีหอยด้วยนะฮะ จัดเต็มเลยครับวันนี้ อืมรวมนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยรวม
อันนี้แปดสิบบาทครับพี่
แปดสิบบาทโอ้โหเยอะมากครับ ขึ้นใหม่แล้วครับ
เศษร้อยเดียว
ธรรมดาแปดสิบ
ธรรมดาแปดสิบครับ
พิเศษหนึ่งร้อยนะครับ ขายดีสุดนี่วันละกี่คิวครับพี่ เคยเจ็ดสิบคิว
เจ็ดสิบ
โอ้เยอะเลยครับเนี่ย
มีฮะมีเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบห้าคิว
อือฮึ
อยากได้สักร้อยคิว
ครับ <laughs>
ตั้งยอดไว้มันเราขายถั่วเฉลี่ย
ครับครับอืม
ไม่ได้ขายแพง
ครับ ได้เยอะนะเนี่ยราคาสมราคาครับ ขายไม่แพง
ต้นทุนต้นทุนวันหนึ่ง ถ้าวันไหนน้อยหน่อยก็อยู่ที่ สี่พันห้าถึงสี่พันเจ็ดถ้ามากหน่อยหกพัน
โอ้โห
ทุนนะทุน
ทุนนะ
ครับก็
ลงลงทุนเยอะไม่ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
เยอะเยอะอยู่ครับ
เพราะว่าเป็นพวกอ่าพวกกุ้งนะฮะ
ครับ
กุ้งพวกปลาหมึก พวกหมูอะไรนะฮะ
ครับ
ก็ หอยด้วยนะครับ ใช้ของคุณภาพดีนะฮะก็ว่าแล้วแพงนะฮะ
ผู้จัดการเขาจัดไว้ให้ฮะ
ครับ
ครับครับ คุณพี่อะไรเอ่ย
ครับ
พี่สั่งอะไรไปบ้าง
ต้มยำ คิวที่ยี่สิบสองครับ มีไหม ยี่สิบสองอะ
ซอซอต้มยำกุ้งซอ ครับครับ อย่าเพิ่งเร่งกัน
<laughs>
ไม่ทันละ
มีมีคนมาคุมด้วยนะวันนี้
ครับว่าขายผู้จัดการนะต้องคอย
<laughs>
take care ตลอดเลย
ผู้จัดการใช่ไหม
ครับครับผู้จัดการ ผู้จัดการสาขา
ตรวจความเรียบร้อย
<laughs> นี่ไปตรวจกี่ร้านครับในวันวันนี้ไปตรวจกี่ร้านครับเนี่ย <laughs> อ่าเรียบร้อยแล้วครับวุ้นเส้น
พี่กุ้งปลานะครับ
กุ้งปลา
อ๋อเดี๋ยวเสร็จพร้อมกันไม่เป็นไรนะโทษทีนะพี่โทษที มันต้องพลิกแพ็คของพี่เขาก่อนเนาะ พอดีมันใกล้มือ ครับครับครับ รวมไม่หอยเอ่อรวมไม่หมึกนะพี่นะ
รวมไม่หมึก
รวมทะเลไม่หมึก
โอ้โหวันนี้ กุ้งใหญ่ครับวันนี้
ไม่หมึกนั่นทดผมก็แถมกุ้งไปให้พี่แล้วกันนะครับ ครับครับเดี๋ยวครับ ครับ กุ้งปลาพี่แจ็คเก็ต ร้อนจริงร้อนจริง เตรียมกุ้งต้มยำนะครับของพี่กุ้งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
โอ้ กุ้งอย่างเดียว
วันนี้ผมหาปลาหมึกไม่ได้ด้วยพี่ผู้จัดการแมคโครบอกว่าให้เอาตัวนี้ไปก่อนมาใช้ก่อ้นมาแก้ขัดให้ลูกค้าไปก่อนเลย
ครับ โอ ครับ เป็นหมึกกรอบนะครับในวันนี้นะ เป็นหมึกกรอบแทน
อันนี้ของพี่ครับ ครับครับ เอาต้มยำให้เขาหน่อยแล้ว อันนี้ยี่สิบสองของพี่ครับ พอไหมครับพี่ อีกหน่อยแล้วกันนะ น่ายืนรอ
แถมเลยใช่ไหม แถมค่ายืนรอ
แต่ถ้ายืนรอครับพี่
กุ้งก็แถม
ครับ
ซื้อเป็นสิบตัว
เรียบร้อยครับ
ครับ
ครับครับ
กุ้งก็กุ้งก็แถมด้วยนะ
แถม
อันนี้ของน้องอยู่นี่นะครับพี่
ซื้อทีสิบกว่าตัวบางทีได้เยอะมาก
ครับ อืม
ยี่แปด
อืมตัวนี้กุ้งไซส์ใหญ่เลยนะ
พี่เบอร์เบอร์อะไรนะฮะ อ๋อยี่หกเดี๋ยวนะครับพี่
นี่มีลูกโดดด้วยนะครับ
โดดไป
ปีฝรั่งนะครับ
ไม่พริกไทยนะครับพี่
ไม่พริกไทย
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว
<laughs> เอาเท่าที่ไหวนะ <laughs> ผู้ ผู้ผู้จัดการมาเร่งนะ <laughs>
ไม่ทันใจผู้จัดการเลย
ไม่ทันใจผู้จัดการ
ครับ โดนผู้จัดการดุด้วยพี่
<laughs>
เคลียร์เคลียร์ ครับครับครับ
เรียบร้อยเช็คครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ